สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นแนวทางหวยฮานอยนะครับ3นอยนะครับ นั่นก็คือนอยพิเศษนะครับนอยปกติและนอย VIP นะครับ ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ลองทำให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง เพราะว่าสูตรทุกสูตรนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์นะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ถ้าชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3สูตรนะครับ ก็ลองมาพิจารณาไปพร้อมกันนะครับ เรามาเริ่มจากสูตรที่1ก่อนนะครับ สูตรที่1ของสูตรน้อยพิเศษนะครับ จะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ นี่ครับบวกด้วย6คงที่นะครับ สูตรที่1นะครับ4บวก6นะครับ ก็ได้0นะครับบวกเพิ่ม1แต้มก็เป็น1สูตรที่1เราได้0กับ1นะครับ ต่อสูตรที่2นะครับ สูตรที่2เราจะใช้หลัก10ล่างนะครับ3ครั้งนะครับ3บวกกัน3ครั้งก็ได้9นะครับ เดินหน้า1แต้มก็เป็น0นะครับ สูตรที่2เราได้9กับ0สูตรที่3นะครับ เราจะใช้หลักร้อย2ครั้งนะครับ บวกด้วยหลัก10 1ครั้ง หลัก10บนครับ หลักร้อยบน2ครั้ง10บน1ครั้งนะครับ และหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับ1บวก1เป็น2นะครับ2บวก9เป็น1 1บวก9เป็น0นะครับ ได้0กับ1นะครับ ก็ผลรางวัลในงวดถัดมาออก99701นะครับ นี่นะครับ ก็ไปทำย้อนหลังกันดูนะครับ ก็เดินมาสักพักแล้วนะครับสำหรับ3สูตรนี้นะครับ 7-8 งวดนะครับ งวดต่อมานะครับ7บวก6นะครับ ได้3กับ4 1บวกกัน3ครั้งนะครับ ได้3กับ4นะครับ แล้วก็9บวก9เป็น8 8บวก9เป็น7 7บวก0เป็น7นะครับ ได้7กับ8ผลรางวัลออก55378นะครับงวดนี้จับไม่เข้านะครับ แต่มาทุกสูตรนะครับ งวดต่อมานะครับ3บวก6นะครับได้9กับ0 9กับ0นะครับ แล้วก็7 3 21นะครับได้1กับ2แล้วก็5บวก5เป็น0 0บวก5เป็น5 5บวก8นะครับเป็น3กับ4ผลรางวัลออก47402นะครับ ก็มาทุกสูตรนะครับ จับเข้าที่02ทีนี้มาดูกันในงวดประจำวันที่19นะครับสูตรที่1นะครับหลักหน่วยคือเลข4นะครับ4บวก6คงที่นะครับ ก็จะได้0กับ1สูตรที่2นะครับ0บวกกัน3ครั้งนะครับก็จะได้0กับ1นะครับ และสูตรที่3นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก7เป็น5 5บวก2เป็น7กับ8นะครับ ก็วิ่งลูดไปที่0กับ1นะครับ เจาะ17 18นะครับแล้วก็07 08ก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับฮานอยนะครับฮานอยพิเศษ0กับ1นะครับ17 18 07 08นะครับ ทีนี้เราไปดูฮานอยปกติกันต่อเลยนะครับ ฮานอยปกตินะครับ สูตรแรกนะครับเราจะใช้ หลักร้อยบน1ครั้งนะครับหลัก10ล่าง1ครั้งบวกด้วย7คงที่นะครับ3บวก3เป็น6 6บวก7คงที่นะครับ ก็ได้3สูตรนี้ลด1แต้มนะครับก็จะเป็น2สูตรที่2นะครับเราจะใช้ หลักร้อยบน1ครั้งนะครับหลักหน่วยล่าง1ครั้ง บวกด้วย7คงที่นะครับ ขออภัยครับบวกด้วย1คงที่นะครับตามองไม่เห็นครับ ก็จะได้3บวก8นะครับ ขออภัยนะครับ3บวก5เป็น8 8บวก1คงที่นะครับได้9บวก1แต้มนะครับเป็น0นะครับ สูตรที่3นะครับเราจะใช้หลักหน่วยล่างนะครับ ดึงลงมาเลยนะครับ หลักหน่วยล่างก็จะเป็น5นะครับ สูตรนี้บวกเพิ่ม2แต้มนะครับเป็น7บวก2นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาออก59713นะครับ ก็เข้าไปงวด คือเข้าต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับยกมาให้ดู3งวดนะครับ เลขวิ่งทั้ง3สูตรนะครับ ก็เน้นไปที่สูตรที่1นะครับใครจะวิ่งรูดนะครับ แล้วก็แล้วแต่ชอบนะครับชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นกันนะครับ งวดต่อมานะครับ5บวก1เป็น6นะครับ6บวก7นะครับเป็น3เราได้3กับ2นะครับ สูตรที่2นะครับ5บวก3เป็น8 8บวก1นะครับเป็น9ได้9กับ0แล้วก็3นะครับกับ5ก็ชนที่เลข3นะครับ จับ39 30นะครับ แล้วก็02เข้าไปงวดที่2นะครับ งวดต่อมานะครับ0บวก3เป็น3 3บวก7เป็น0 0บวก9เป็น9 9บวก1เป็น0นะครับ ผลรางวัลออก99085นะครับ มาดูกันในงวดวันที่19นะครับ9บวก3ขออภัย9บวก8เป็น7นะครับ7บวก7เป็น4เราได้4กับ3นะครับ สูตรที่2นะครับ9บวก5เป็น4 4บวก1นะครับเป็น5และสูตรที่3ครับ 5 กับ 7 นะครับ ก็จับชุดเลยนะครับ 4 5 4 6 4 7 นะครับ 3 5 3 6 3 7 ก็เป็น 6 ชุดนะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ วิ่งรูดไปที่ 4 กับ 3 นะครับ ทีนี้เราไปดูนอย VIP กันบ้างนะครับ ฮานอย VIP นะครับ เราจะใช้ หลักร้อยบน2ครั้งนะครับสูตรที่1นะครับบวก5คงที่นะครับ6บวก6เป็น2 2บวก5คงที่นะครับเป็น7กับ8นะครับ สูตรที่2นะครับเราจะใช้ หลัก10บน2ครั้งนะครับ6บวก6เป็น2นะครับ ลด1แต้มนะครับเป็น1นะครับ สูตรที่3นะครับเราจะใช้หลักร้อยบน1ครั้งนะครับหน่วยบน1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งนะครับ6บวก0เป็น6 6บวก6เป็น2นะครับได้2กับ3ผลรางวัลออก1 7 2 3 2นะครับ งวดต่อมานะครับ1บวก1เป็น2 2บวก5เป็น7นะครับ สูตรที่2นะครับ7บวก7เป็น4นะครับ ได้4กับ3สักครู่นะครับ ขอแก้ไขนะครับ ต้องเป็นเดินหน้านะครับ6บวก6เป็น2นะครับ2บวก1เป็น3นะครับได้2กับ3นะครับ อันนี้ก็จะเป็น4กับ5นะครับ7บวก7เป็น4นะครับ4บวก1เป็น5นะครับได้4กับ5แล้วก็ สูตรที่3นะครับ1บวก2เป็น3 3บวก2เป็น5นะครับ เราได้5กับ6ผลรางวัลออก7 8 6 7 5นะครับ งวดต่อมานะครับ7บวก7เป็น4 4บวก5เป็น9นะครับสูตรที่1เราได้9กับ0สูตรที่2นะครับ8บวก8เป็น6นะครับได้6กับ7และสูตรที่3นะครับ7บวก6เป็น3 3บวก5เป็น8กับ9ก็จับชุดนะครับ วิ่งไปที่90นะครับ96 97 98นะครับ06 07และ08ก็ อย่าลืม99ด้วยนะครับ แล้วก็09ก็ลองพิจารณากันดูนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับลงให้คลิปแรกนะครับ ยังไงก็รอติดตามผลงานก่อนนะครับ ใครชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็มองผ่านนะครับวิ่งรูท VIP นะครับ9กับ0นะครับ ยังไงก็ไปทำย้อนหลังกันดูนะครับทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเดินต่อทุกสูตรนะครับ ลงให้เป็นงวดแรกนะครับย้ำนะครับ ยังไงก็ ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ